พยัคฆ์ครับผมเด่นพยัคฆ์เพชรสีทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา14 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่ค่ายที่เพชรสีทองครับ
ก็อยู่ที่ปิ่นเกล้าเอ้ยอยู่ที่ ค่ายอยู่ที่ตรงไหนนะ ปทุม
ครับอยู่
ใช่ไหมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพี่หยกเพชรครับพี่หยกเงินพี่สิริชัยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
62 63
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยดูดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรนรินทร์เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
เคยครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ไปตามสไตล์เนาะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
แต่แล้วครับ
ต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่ศรีสะเกษครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ 127 ปอนด์ครับ
แล้ววันนี้มาต่อย134เนาะ
ครับ
ใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นครับ
คิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาขาดครับ
มาขาดเลยเนาะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
จำไม่ได้ครับ
40-50ได้ไหม
ครับประมาณนั้นครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนอุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะครับผมบ้านน้องชายครับ
ครับผม